คือเห็ดเผิ้งหวานดอกที่สองนะคะ เดี๋ยวมาดักแล้วจ้าพี่น้องจ้าเห็ดมันปูสวยๆเลยเห็นไหมคะเนี่ย เจอแล้วจ้าเห็ดเผิ้งหวานนี่ดอกที่สามของวันนี้อันนี้โอ้ขาใหญ่มากพี่น้อง แบบขาแบบใหญ่เลยนี่เห็นบ่นี่ขาแต่ว่ามันอู้ยขาแหมใหญ่มากนี่ดูขาเขาสิ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ยมื้อนี้อากาศแบบมันสดชื่นมากเพราะว่าฝนก็ตกห่ำนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM พาพ่อแม่พี่น้องมันเลาะป่ามาเลาะเบิ่งหยังหูบ่เลาะเบิ่งเห็ดมันปูเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้มากับสาวพิจิตรคนงามแล้วอยู่ทั้งพุ่นล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องเอื่อยแล้วว่าอ้าวเห็ดหยังเนาะน้องแพทอยากไปย่างเล่นป่าแพทก็เลยว่าเอาอยากไปย่างกับมาที่ล่ะเดี๋ยวสิพาไปแพทว่าก็เลยพากันมาพ่อแม่พี่น้องมันวางตรงกันกับช่วงครึ้มฟ้าครึ้มฝนนอกจากเนาะกับบ่เป็นหยังจ้ะก็ถือว่า ถือว่ามันเลาะแบบว่า มันดีมากเลยพี่น้องครับรถมาเนี่ยก็เห็น โชคดีมากเห็นเห็นน้องกวางกวางแม่ลูกอ่อนพ่อพี่น้องลูกเพิ่นน่ารักน่ารักแต่ว่ามาดามไทยแบบว่าท่านเฮานั่งอยู่ในรถแล้วข้ามถนนกับลูกแล้วลูกรถตัวน้อยๆพี่น้องน่าฮักแห้งเพิ่นพึ่งออกจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะแล้วก็พอมาหอดปลายางเขามากอะเห็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเห็นในระยะไกลถ่ายบ่ได้เพราะว่าเฮาเข้าไกลเพิ่นก็แล่นหนีจ้ะพ่อพี่น้องแต่ว่าก็เป็นโชคดีเนาะจ้ะเนาะแบบว่าแต่เห็นความงามจากธรรมชาติจ้ะโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องพามาเลาะเห็ดมันปูเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสิ่งที่เจอนี่คือ อันนี้เก็บเป็นขวัญกระตาเห็ดนาแหล่เห็ดกอจ้ะพี่น้องฝนก็ตกห้ามสิโชคดีพอเห็ดบ่เนาะได้ยินข่าวว่าเห็ดมันปูออกแล้วจ้ะแต่ว่าก็เป็นบางพื้นที่บางส่วนนะจ๊ะโอเคจ้ะบ่เว้าหลายอย่างห่างเดี๋ยวเฮาพอเห็ดเดี๋ยวเฮามาเก็บนำกันเด้อจ้ะเด้อเจอแล้วจ้าพี่น้องจ้าดอกแรกแหกหมานเด้อนี่อุ้ยดอกบักไงนึงสองดอกจ้ะจุดเนี้ยสองดอกเลยป๊าดนี่ขาใหญ่มากอวบๆขาใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าป๊าดเห็ดมันปูแหลกอืมผู้น่ะเสียงอ่าสาวพิจิตรคนงามอยู่ทั้งผุ่นจ้ะพี่น้องจ๋าพี่พึ่งสาวพิจิตรคนงามนี่สองดอกแหลกแหกหมานมาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดมันปูนำกันจ้ะนี่อีกจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่จ้ะนี่จ้ะพี่น้องจ๋าเจออีกแล้วจ้านี่นี่พี่น้องจ๋าเห็ดมันปูขาเบิ่มเลยนี่ดอกเล็กๆเพียบนี่ดอกน้อยๆเอาไว้ก่อนเนาะเอาแต่ดอกใหญ่ๆที่ว่ามันใส่ได้อะจ้ะพี่น้องจ๋านี่โอ้ยขาอวบมากจ้ะนี่ดอกเล็กๆเอาไว้ก่อนนะคะเอาแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะแล้วก็นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่นี่กำลังขึ้นเลยจ้ะนี่เห็ดกำลังขึ้นนะคะสวยๆเลยค่ะนี่ว่าใส่กับมาเก็บนี่นำกันก็ได้มานี่อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องรูดเฟรมเนี่ยจักหน่อยเด้อมามามาเก็บนี่ก็ได้มานี่ดอกสวยมากเลย เราเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเราไม่เอาดอกเล็กนะคะเขาสวยเลือกได้จ้ะมาเก็บนำกันนี่ก็ได้มามาแบ่งกัน สาวพิจิตรคนงาม พี่พี่มาเอาพี่มามาเก็บนำกันนี่แหละมา กำลังเก็บจ้ะเพิ่งจะเจอเห็ด <laughs> โอ้ยอย่าย่องเถอะบ่ได้เพิ่น สวย เนี่ยมาเอาล่องน้ำแพทนี่มา มามาเอาล่องด้วยกันเนี่ยมันขึ้นอยู่ มาเด้อมาเด้อจ้ะมาเด้อมาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดเดนมาร์กมันปูจ้านั่นเว้าผิดเห็นบ่ <laughs> เว้ากลับกัน <laughs> ว่าสิว่าเห็ดมันปูเดนมาร์กเห็ดเดนมาร์กมันปูเพิ่นว่า นี่ เนี่ยมันเพิ่งขึ้นเนี่ยพี่พึ่งเราต้องสังเกตดีๆ
เห็นไหมมันเหลืองอ่อยๆอยู่นะ
เออนั่นน่ะเห็นบ่น่ะเก็บ
เออเก็บรถเก็บรถเดี๋ยว
พูดน่ะพูดน่ะ เก็บก็แบ่งกันก็ไปเก็บเลย
เบิ้งเบิ้ง เก็บเลยเบิ้งเด้อจ้ะ
นี่จ้ะมาเบิ่งเด้อนี่
นี่เห็นบ่
เนี่ยเห็ดกำลังออกใหม่ๆเห็นบ่จ้ะ
เห็นบ่
สวยๆเลย
มีสี่สิบสองคนบุเด้เบิ้งเฮาอ่ะเธอ
เอาไล่สดบ่
เอ
อุ้ยคือได้ไล่สดสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
อ เออนี่ MADAM HED MUSHROOM นะคะ
มาเด้อมาเก็บผ้าเพิ่นไปเบิ่งผุนเพิ่นอยากเบิ่ง
สี่สิบสี่ล้านดวงใจนะคะ
เห็ดมันปู
เอาน้องแพทมันเขียวอีปูอีซีอยู่เนี่ยน้องแพทมันก็ทันได้เกิดหลายเนี่ย
กล่องเก็บได้บ่ ยังนี่เก็บเอาดอกที่แล้วเฮาก็เหลือเอาดอกใหญ่ๆล่ะเนาะ
นี่นี่นี่
อืมเฮาก็อย่าเอาดอกหน่อย
เดี๋ยวพี่ไปย่างถ้าคนน้องแพทจะได้เฮ็ดได้
จ้าจ้าไปเดินฝั่งนู้นก็ได้มันมีเหมือนกัน
ไม่น้องแพทจะได้ทำคลิปได้
ก็นั่นแหละก็ไปนะกันนั่นแหละก็แต่ว่า มันก็เริ่มมีแล้วน่ะมองเหมือนอย่างที่แพทเก็บเนี่ย
น้องแพทเก็บเลยเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวพี่แยกไปทางโน้นน้องแพทจะได้ทำคลิปได้ไม่รบกวน
จ้าจ้า โอเคค่ะ โอเคจ้า
ตามเข้าไปละเดี๋ยวน้องแพทจะได้เฮ็ดคลิปได้พี่น้องค่ะ
จ้าไปพาเพิ่นไปเก็บเด้อ
นี่นี่นี่เห็นบ่
ป้าน้ำกันนี่ล่ะจ้ะ
นี่นี่อันนี้
เห็ดพึ่งขึ้น
นี่กำลังขึ้นนะกำลังขึ้นพี่น้อง
กำลังขึ้น อ๋อเราอันเพิ่นไล่สด
หลายอยู่กันอันเขาเบิ่งมันพอได้อยู่ค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวให้น้องแพทเก็บเพิ่นจะได้เฮ็ดคลิปได้ เดี๋ยวเพิ่นบอกเข้าไป ช่องของเพิ่นเนาะเขาก็ไปของเขา
มีเห็ด สี่สิบแปดล้านดวงใจ เพิ่นไล่สด <laughs> พี่น้อง ต้องค่อยๆเดินเพราะเห็ดเขาเพิ่งขึ้น ฝนตกเปียกๆเลย ปิดไปดอกน้อยๆดอกเล็กๆยังไม่ แต่ขาใหญ่มากนะคะขอบอกเนี่ยดอกเล็กแต่ขาใหญ่มากจ้ะ พี่น้อง ดอกเล็กขาอวบ ดอกเล็กๆขาอวบๆนะจ๊ะ ลองจิ้มเบิ่งดูอันนี้เล็กเกินแต่ว่าได้เฮ็ดแล้วก็เอาซะเนาะ นั่นกับ ถือแล้วแล้วนี่ โอ้ยเดี๋ยวเข้าป่าแล้วมีความสุขหลังจากที่ไม่ได้เข้ามานานเนาะ ต้องมีหมูมาจังสี่ด้วยพี่น้องเพราะว่าตะกี้แพทย์ใช้เดียวแพทย์ก็ใช้แต่ซุมื้อตั้งแต่ร่างกาย อ่าเขาโรงพยาบาลมานี่บ่ค่อยกล้า <laughs> มามีหมูมาค่อยสิมาจ้ะ เอาแฟนเอาหยังมา ช่วงนี้แพทย์ เหมือนอย่างที่บอกไปเป็นภูมิแพ้ หนัก พ่อแม่พี่น้องบางท่านอาจจะบ่ได้ติดตามอันคลิปที่แพทย์ได้เว้าเนาะ เข้าโรงพยาบาลจ้าก็เลย ขึดยานจักหน่อยบ่ค่อยกล้าไปไกลผู้เดียวต้องมีหมูมานำ นี่มื้อพอดีมื้อนี้อ่ะ สาวพิจิตรคนงามเพิ่นส่วนมากก็เลยมา ไปลุยกันต่อนะคะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดามเจออะไรรู้ไหมคะเจอเห็ดผึ้งหวานพี่น้องดอกแรกของปีแล้วนี่คือดอกแรกของปีจริงๆปีเนี้ยเนี่ยเนี่ย เพราะว่าหลังบ้านแพทย์ที่แพทย์พ่อมันนะแพทย์ว่านึกว่าเห็ดผึ้งหวานมันเป็นเห็ดมันปูเด้อจ้ะเด้อนี่คือเห็ดผึ้งหวานของแท้นี่ โอ้ยสองดอกเน่าเน่าไปแล้วนี่นี่ก็ใส่บ่ได้เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าอุ้ยดีใจหลายที่ได้เจอขอให้เจออีกเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นด้วยกันนะคะได้รูปได้ค่ำแล้ว ดูบรรยากาศป่าเด้อพี่น้องจ๋านี่ มาดามโชคดีแห้งเมืองหนึ่งที่ไปเจอเห็ดมันกำลังขึ้นมันยังขึ้นไม่เยอะพี่น้องนี่เดินหลาย เดินเดินมานานหลายเติบแล้วยังไม่เจออีกเลยเจอแต่เมื่อกี้น่ะที่ว่าแพทเก็บอ่ะเนี่ย แล้วก็เดินมาเป็น ระยะเวลา นานพอสมควรแล้วยังไม่เจออีกเลย พ่อแม่พี่น้องหวังว่าเฮาสิพ้ออีกนะเด้อให้ได้พ่อพัดพ่อแกงนะเด้อ มัน สิขึ้นซ้ำนั่นแหละบ่ เฮ็ดเพิ่งขึ้นไหมพี่น้องจ้า ป่าเนี่ยเพิ่งขึ้นแต่ว่าหมองอื่นเห็นเขาเจ้าเก็บกันหลายแหละเนาะ มันกะ คงจะเรื่อยๆนั่นแหละเนาะ ก็สิทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วมั้ง ไม่เป็นไรหาต่อไปโอ้เขาเจ้าว่างอัน เห็ดไอ้อิหยังก็เขาเอิ่นอิหยังผึ้งเห็นไหมอันเขาเจ้าว่างไว้แล้วนี่มาเบิ่งได้จะใส่เบิ่งน้ำกัน เห็ดผึ้งเห็ดอิหยังเนี่ยล่ะพี่น้องเนี่ย ดู เนี่ย มันเขาเจ้าเห็ดไว้ เขาเอิ่นล่อผึ้งบ่หรืออิหยังนี่แหละ สักอย่างนี่แหละ เนี่ยเขาเฮ็ดนอนไว้จังซี่ ให้ผึ้งเพิ่นมาอิหยังบ่ ปล่อยไข่บ่หรืออิหยัง แพกกะเว้าบ่เป็น อิหยังสักอย่างเกี่ยวกับผึ้งนี่แหละเด้อนี่ เพิ่นเฮ็ดกระสอบนอนไว้จังซี่จ้ะ หาต่อไปจ้ะ มันต้อง โชคดีเป็นของเราหน่อยแหละมันมันต้องขึ้นอีกแหละเนาะ คือสิบ่ขึ้นแค่นี้หรอก ไปเดี๋ยวหากันต่อ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันอีกนะคะพี่น้องจ๋า ให้มาดามมันหมานเนาะ เห็นบ่จ้ะเว้าพันได้สุดความได้ เจออีกแล้วจ้ะนี่เห็นบ่พี่น้องจ๋าเห็ดมันปูจ้า อุ้ยดอกเล็กดอกหน่อย ขา ขาใหญ่มากนะคะพี่น้อง ขาเรางามงามเด้อ เฮ้ยเบิ่งขาเด้อนี่ ขาใหญ่ใหญ่ขาอวบ ขาใหญ่ขาอวบเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้เห็ดคือสิหลายอยู่ดอกฝนดีขนาดเลยพี่น้อง เดนมาร์ก ฝนตกแบบสุดยอดอีหลีจ้ะมันบ่แรงอะแม่ แรงข้าวเดียวก็ตก นี่ นะดอกน้อยๆเพื่อนๆนะมันสิขึ้นอีกหลายเอาไว้หันละ อ่าเลิศค่ะเลิศได้เก็บอีกแล้วไปหาต่อจ้ะลุ่นๆน้ำกันต่อเด้อพี่น้องจ้ะ พี่น้องจ๋าอันนี้คือเห็ดเพิ่งหวานดอกที่สองนะคะเดี๋ยวมาดามสิพาพ่อแม่พี่น้องมาลองตัดเบิ่งว่าเราสิใส่ได้บ่เด้อจ้ะเด้อ ดอกก็ถือยิ่งเป็นลูกกับสุนแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าอะไรน้องทากนะจ๊ะนี่ อ่า มาเดี๋ยวอู้นั่นน่ะเห็นบ่ทาก เอาไปกินอยู่ทางใต้อู้ขาสวยอู้ พี่น้องเอ้ยใส่ได้อยู่จ้ะโอ้บอบอเด้อเดี๋ยวขอ ขอดูชัดๆอ๋อได้อยู่ได้อยู่ส่วนหนึ่งนะคะโอ้ยน้องทากเอ้ย เดี๋ยวขอสิตัดให้เจ้าไว้ให้เจ้ากินแล้วเจ้าก็ลงไปเด้อนี่เด้อ อืมลงไปลงไปนี่นี่ตัวเล็กๆนิดเดียวเอง นี่ อืม อ่าบัดเดี๋ยวสิตัดไว้ให้กินเด้อ ส่วนหนึ่งกะ เพื่อได้ไปแกงไหมเอาไปก่อน เพราะว่ามันเป็นเห็ดใหม่คงจะอร่อยน่าดูนะคะ ดอกแรกบ่ได้เก็บดอกนี้ได้เก็บเด้อจ้ะเด้อ ดอกแรกบ่เอา นี่ตัดทิ่มให้เบิดเลย ช่วงเห็ดบ่มีก็เห็ดจังสี่ละก่อนช่วงเห็ดมีโอ้ยสวยเลือกได้ ตามธรรมดาเนาะพี่น้อง บ่ว่าไผกับไผล่ะค่ะ นี่จ้ะ เพราะว่าเห็ดเขายังไม่ออกนะจ๊ะออกแล้วล่ะอาจจะออกเป็นบางปลา เนาะ โอเคจ้าพี่น้องจ๋าอุ้ยดีใจเอาปิดไฟให้น้องทากินปะลุยต่อ เห็ดกอแดงพี่น้องมันใส่ได้บ่ล่ะนี่ฮะเห็ดแดงไงนี่ นี่โอ้ เดี๋ยวลองตัดดูสิเผื่อไปแกงร่วมกันผู้ใดเพิ่น หาปลาอีตูเนี่ย นี่บ่ได้ตั้งกล่องขออนุญาตให้จังสีเด้อ ทากเลนเบิดพี่น้องบ่ว่าเห็ดหยัง เนี่ย โอเคจ้ะ เอาไปก่อนเนาะ เห็ดหายาก อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น อ๋อเห็ดกอเห็ดนาแหละพี่น้องเห็ดอันนี้ก็เห็ดนาคือกันเด้อ แต่ว่า ตัดออกก่อนเด้อจ้ะเด้อนี่ขออนุญาตนี่ เพราะว่าหยังทากพี่น้อง ตุปุอยู่ เดี๋ยวไปเช็คอีกทีหนึ่งสภาพนะจ๊ะเนาะนี่ทากอยู่ในหูนั่นแหละให้เรากินไป ว้าวมาเจอแจ็คพอตแล้วจ้าพี่น้องจ้าเห็ดมันปูสวยๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยเจอแล้วจ้ามาเก็บกันเลยนะจ๊ะเนาะ มันต้องขยันเดินนะจ๊ะพี่น้องจ้า อุ้ยดอกไงเด้อขาไงนี่มีบ่ต้องห่วงเด้อถากมีมีทุกเห็ดจ้ะนี่ นี่ แย่งทากกินแล้วล่ะบัน นี่ โอ้ขาใหญ่มากพี่น้อง แบบขาแบบใหญ่เลยนี่เห็นบ่นี่ขาอวบอ้วนใหญ่มากจ้ะ หลายดอกอยู่เด้อนี่ มองเนี่ยดีบ่ได้มีแค่นี้จ้ะเดี๋ยวแต่ว่ามันอุ้ยขาแหม พี่พึ่งอัน คนงามอัน จักเราไปทางใดเอิ่นหากับบ่พอ เราอยากมาย่างปลาซื่อๆจ้ะ เราบ่ได้อิหยังมากมายหรอกเราว่าเราอยากมาย่างปลาซื่อๆเห็ดเราก็เก็บบ่หลาย เพราะว่า เพิ่นเป็นคนกินบ่หลายแพทย์ก็กินบ่หลายปานใดดอกแต่ว่าแจก <laughs> แบบว่านี่อุ้ยใหญ่มากนี่ดูขาเขาสิโอ้ยสุดยอดความใหญ่เลยนะคะ แมนเห็ดบ่นี่โอ้บ่แมน โอ้ยนั่นขา <laughs> อันดังตับปะนึงอีหยังหูบ่พี่น้องอันกระดูกกางเกงแตก เออ เก็บจน แตกเนี่ยบลดเพราะนั่งหาลังเทือเนาะนี่ตรงเนี้ย ดูสิ <laughs> ถือถากเล่นอรุณสกรรม แต่เหลืออยู่จ้ะขาใหญ่มาก โอ้ตัวนี้ เลือกเอาในจักหน่อย มันเหลือจากเพิ่นนี่ล่ะ ขาใหญ่ดีค่ะ เอาฝังไว้คือเก่า จ้ะ พูดมาอีกพี่น้องมูเจ้าแนมเห็นบ่ สิผ้าหมดเอาได้นี่ เห็นบ่นี่ บ่สังเกตก็สิบ่ได้กินได้นี่นี่ สามดอกจ้ะ ก็คอยเก็บไปเลยตัดขาไปมันบ่มีคนในป่าก็สิบ่ฝ่าว บ่ค่อยมีคนคนบ้านได้ออกล่าปานใดแต่ก็เห็นรถจอดอยู่เป็นบางช่วงๆเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แต่ว่าคันสิไฮไลท์คือเพิ่นเป็นแพร่เป็นแพร่บ่มีหรอกจ้ะ เดนมาร์กกันหายาก <laughs> เฮ็ดหายากจ้ะ พอได้เล่มเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเล็งเห็นเธอแต่ไกลเลยพี่น้อง เห็นหยังหูบ่จ้า เห็นเห็ดเพิ่งหวานดอกเบิ่มเลย พี่น้องจ๋าหมูเจ้าหมูเจ้าแนมซอยมาดามด้วยนี่นี่เห็ดเพิ่งหวานนี่ดอกที่สามของวันนี้อันนี้เละแล้วไม่เอานะคะนี่ปาด ออกแล้วเด้อเห็ดเพิ่งหวานเนี่ยเริ่มทยอยออกแล้วเนาะพี่น้องจ๋าอุ้ยดอกใหญ่มากโอ้ยฟินฟิน <laughs> ฟิวฟินมาทันทีจ้านี่เด้อผลงานมาดามก็ได้พ่อได้แกงได้ผัดอยู่เด้อ เจออีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ยฝ่ากระตำกระสูงลงมาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย น้อยกระตำน้อยกระสูง ที่ว่าน้อยกระตำน้อยกระสูงนี่ก็หมายความว่า เหมือนฝนจะตก น้อยกระเปิดน้อยกระ น้อยกระปิดสิไหมโอ้ยดอกไงแห้งเด้อพี่น้อง เนี่ย ขาอวบมากค่ะ เจอเรื่อยๆอยู่โอเคอยู่จ้ะเจอเรื่อยๆเนาะพอได้เก็บพอได้ฟินอยู่จ้ะ เก็บไปเรื่อยสิได้พอแกงอยู่ เห็ดกอดอกนี่ให้ถากเรากินซะกินคักกินแน่พุ่นนะกินโลด บ่แย่งหรอกฝนตกใส่สีเพิ่นเลยสีดเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งดอกนี่ดูเป็นตาเอาได้บ่ กล่องคือเป็นหงอยเงี้ยเงี้ยนี่เห็นบ่สีเพิ่นสีเข้มๆมันสีละจ้ะนี่ สีเพิ่นเนาะ โอ้ยขาไหม ขาแน่นมากนี่ เอาไปแกงร่วมเนาะจ้ะเนาะ ตัดหมองถากินออกนะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเคจ้ะสวย สาวพิจิตรคนงามเจ้าอยู่ไซนอเอิญกะบ่คานเราย่างอยู่แถวนั้นล่ะพี่น้องแพทย์บอกแล้วว่าย่างไปเป็นหล่องคันยันหลงนั่น เพราะว่าเขามีหล่องให้ย่างดีกับย่างอย่าย่างแตกหล่อง มันสิสับสน มันสิไปหารถบ่ถือก นี่กำลังขึ้นพ่อแม่พี่น้องจ้ากำลังขึ้นงามๆเลย อันนี้ใหญ่แล้วเก็บได้แล้วโอ้เน่ากับพองนั่นเด้อจ้ะเด้อ อุ้ยเพียบเลยนี่นี่ เอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ ตรงเนี้ยเยอะอยู่จ้ะมา มองใดมันหลายๆต่างกล่องเก็บเอาเลย นี่ละหลายสุดมาดามแล้ว มันอึดอยากเดนมาร์กกัน เดนมาร์กอึดอยากแห้งเห็ดมันปูนี่ แต่ขาไงไง เออ พี่พึ่งเราไปทางใดเนาะนี่เนาะ ขันมานะกันนี่ขันบ่บ่บ่อันนี้แพท เอินหาได้พี่น้องเพราะว่า ย่าน ย่านหลง <laughs> อุ้ยเบิ่งขาดอก งามขนาดเลย เก็บมา ดอกน้อยๆถือแล้ว บ่ได้ตั้งใจเด้อ แต่ว่ามันไปถือแล้วจะเสียจังได จงไว้นำ จงไว้คนอื่นมาเก็บนำ นี่เห็นบ่งามบ่พี่น้อง พอได้เล่มอยู่เด้อมีแต่งามๆเนาะจ้ะเนาะ ถือเพิ่นแล้วก็เอา ไปเก็บ ทางผีน้ำจ้ะ ดอกน้อยๆเลือกเอา ขึ้น เพื่อกระบอกเราอยู่มันต้องย่างหาเด้อจ้ะ เราอยากมาย่างเหรียญปลาซื่อๆดอกเพิ่นบ่ได้ เก็บตอนนั้นหน่อยโพดบ่เอา ดอกน้อยๆเพียบเลยเห็นบ่พุ่นน่ะเหลืองๆนะ แม่นเบิดเลยเด้อนี่เฮามาตัวนี้ จงไว้ก่อน พอ <laughs> บ่เอาเบิดดอกจ้ะ มันหน่อยโพด เอาไว้ให้เราใหญ่ เอาไว้คนอื่นเดี๋ยวมาเก็บน้ำ แต่ว่าขันใหญ่เดี๋ยวบ่ได้จงแล้วฟาดเรียบเนาะ บ่ได้ห่วงคนอื่นเด้อถ้าใหญ่ก็ห่วงแต่ของแต่นี่ลักษณะมันเล็กเกิน เราก็ต้องจงไว้นะจ๊ะ พี่น้องเสื้อหยังบ่นี่ห้อยผู้ใดมาเล่นนี่ ฮะห้อยกวางแลนส้นบ่ หรือจังใดเนี่ย โอ้ยเห็ดงามๆ คือเป็นแนวนี้ห้อยคนเก็บแล้วบ่เอาบ่ หรือยังไง <laughs> คือถอนแล้วบ่เอานี่แหม ข่อยก็เอาแล้ว เห็ดงามๆเนาะขาอวบไหม ข่อยเก็บเล็กผสมหน่อยข่อยก็ได้หลายแล้วเห็นบ่เนี่ยเนี่ย ได้หลายแล้วจ้ะ ไปลุย ลุยต่อนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะบางฉากบางตอนขอโทษขออภัยด้วยจ้ะอ่า มาดามอาจจะลืมเปิดถ้าบ่มีเสียงก็แสดงว่าลืมเปิดอ่าไม่เด้อจ้ะเด้อ ลืมพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย บางเทื่อลืมสังเกตเพราะว่ามันเปิดไว้ตลอดบ่ได้จ้ะเพราะว่าเฮาย่างระยะไกลมันไม่มันสิเบิดอ่า แบตมันสิเบิด <laughs> โอ้ยแต่อยากหัว โอ้ยขาใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ขาใหญ่มาก ปิดไว้ สีสีดเบิดแล้วถือฝน สีเห็ดสีดเบิดเลยจ้ะนี่ สวยขาอวบ อืมดอกเดียวนี่ข่อยก็เห็นอยู่เด้อนี่นี่มีสองดอกมีหลายดอกว่ามันดอกเดียวดอกดอกน้อยๆเพิ่นเพียบเลยนะ เอาดอกเดียวนี่แหละ โอ้ฝนอีกจ้ะ นี่แถบนี้เยอะอยู่ มองที่มันเคยขึ้นนี่ละ ก็บ่ได้เยอะหลายเพราะอันนี้ปานนันดอกแต่ว่าก็มีอ่ะนะนี่ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้อยู่ไกลรถเด้อจ้ะเด้อ อยู่ใกล้ๆรถ หันสิว่าอัน ห่วงอันพี่เล่าน่ะนะแล้วก็สิไปอยู่แถวๆรถนั่นแหละแพทคิดว่า <laughs> สาว พิจิตรคนงามนะ ซื้อช่องเพิ่นเด้อเขาไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อ โดนๆหูจักกันมาเพิ่นเป็นผู้หญิงไทยคนแรกเลยที่แพทหูจัก หูจักกันแต่โดนแล้วจ้ะ ที่ว่ามาอยู่นี่เนาะแต่ว่าจะคุยกันนานๆคุยกันทีแต่ว่า คุยกันเฉพาะเรื่อง มีธุระขึ้นหอดกันเนาะจ้ะเนาะ นี่อีกจ้ากำลังขึ้นนะคะ สวยๆเลยจ้ะ งามๆเลยเนาะ อวบๆเลยจ้ะ โอ้คุณนะ โอ้ เพียบเลยอุ้ยขาบักไงนึง ขออนุญาต ฝาดเรียบเลย ปิดไฟบัดนี้ ปิดไว้ นี่จ้ะ อืม ถอยไปเฮ็ดความสะอาดอีกเทื่อหนึ่งเนาะนี่ อ่อนๆเลยจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะนี่กำลังพูอยู่อยู่พี่น้องนี่ โอ้ยนี่ อีกสองดอกด้วยจ้ะเด้อนี่ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ หาเรื่อยๆเติมกันเนาะพี่น้องจ๋า ส่ำนี่ก็ม่วนกับฟินน่ะล่ะเนาะพี่น้อง คนค่ะคนอ่าชอบเขาป่าสีสีสีเข้าใจความรู้สึกมาดามเลยสีหน่อยสีหลายก็มีความสุข <laughs> ที่เฮาได้เก็บ แต่ว่าคันเจอหลายๆเป็น เป็นแพร่เป็นแพร่หังสิมีความสุขกว่านี้เด้อพี่น้องก็สิกรี๊ดดังๆเลยจ้ะ เจออีกแล้วจ้า อวบๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปตัดขา เก็บ ตอนเนี้ยมาดามเปียกหมดแล้ว เปียกในทั้งโตเลยเพราะว่าฝนมันตกไอ้ ห้อยอันฝนตกเนาะ ดอกน้อยๆเอาไว้ ตัดแน่พอตัดแน่ก็อย่าว่ากัน ตรงนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ สาวสกอัน สาวพิจิตรคนงามมาน้ำกันกับซ้ำบ่ได้มาน้ำกันจักไปทางใด อีกจ้ะ มาดามกับพ่อได้เล่มอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าเราสิได้เล่มบ่แค่นั้นล่ะ แบ่งกันเราบ่ค่อยอันนี้ดอก เราเอาเต็มที่กับสี่หาดอกสำนัน เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ด้วยจ้ะถือว่าหมานนี่นี่ถือว่าหมานสำหรับเห็ดที่ออกใหม่นะคะเห็ดเผิงหวานก็ได้รูปได้ค่ำสามดอกที่เจอนะคะเห็ดมันปูก็ถือว่าอลังการงานสร้างมีแต่ดอกขาอวบใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะเรื่องของเรื่องเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเรื่องของเรื่องแพทย์สิพาพ่อแม่พี่น้องไปใส่หูบ่ นำหาเราบ่พอจักเราไปทางใดโทรกับบ่รับบัดนี้โทรศัพท์จักเพิ่นมีจักซิมมีจักอันนี้เอาละเด้อบัดนี้คน พี่น้องเอ้ยไป จบไปซ้ำนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องนำหาอัน สาวพิจิตรคนงามก่อนจักเราไปทางใดพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> มาดามแล้วคิดยากโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะสีผ้าเก็บต่ออยู่แต่ว่านำหาคนก่อนจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะหมานอยู่เนาะจ้ะเนาะ